ครับกลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมชิม
ครับ แชะ
แชะนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ชมชิมแชะแบบธรรมดา
ค่ะ
ชาววังด้วย
พี่เป็นมีวังมีเชื้อมีอะไรไหม
โอ้ย มีเชื้อ
เชื้อโรค <laughs> จริงหรือเปล่านี่วังของแท้หรือเปล่านี่วังของแท้เลยนะคะ
ต้องตรวจทุกวันทุกเดือน วังอะไรครับอันนี้วังอะไร
วังนะคะบ้านแก้ววังสวนบ้านแก้วนะคะที่จังหวัดจันทบุรีผู้สื่อข่าวเราเนี่ยไปถึงที่บอกว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆอาหารก็อร่อยด้วย
โอ้ครับ โอ้โหอันนี้คุณอุศนีไม่ยอมพลาดอยู่แล้วนะครับถ้ามีของอร่อยแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลย
ค่ะ ใช่ติดตามกับคุณอาพรการสิริวงศ์ผู้สื่อข่าว
ครับ
Spring News ประจำจังหวัดจันทบุรีนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทศกาลแห่งความสุขที่วังสวนบ้านแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี จัดกิจกรรม ชิม ชม แชะ แวะวังสวนบ้านแก้ว วังอันเคยเป็นที่ประทับของพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระราชินีในสมัยรัชกาลที่ 7 ซึ่งปัจจุบันพระองค์มอบพื้นที่แห่งนี้ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีไว้ให้เป็นสถานศึกษาวังสวนบ้านแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จึงเปิดให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรี ตามที่คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ ได้กำหนดแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติ เพื่อใช้เป็นกรอบในการส่งเสริมการบริหาร และพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยมีแนวทางในการสร้างความยั่งยืนให้กับการท่องเที่ยว และกระจายรายได้สู่สังคมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม เป็นการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงความยั่งยืน เน้นประสบการณ์ของนักท่องเที่ยว จากการเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่ สร้างความผูกพันระหว่างนักท่องเที่ยวกับเจ้าบ้าน และยังเป็นการสร้างความประทับใจ ให้นักท่องเที่ยวได้จดจำพื้นที่ในการท่องเที่ยวนั้นตลอดไป ที่สำคัญยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญา วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนท้องถิ่นรวมไปถึงการสร้างงาน สร้างรายได้ ให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืนด้วย
อยากให้ท่านสัมผัสบรรยากาศในวังจริงๆเรามีเรือนของข้าทาสบริพาร <coughs> ครั้งเมื่อตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี บรมราชินีในรัชกาลที่ 7 มาประทับอยู่ณที่แห่งนี้ซึ่งปัจจุบันเราได้พยายามรักษาไว้ให้คงสภาพเดิม อยากเรียนเชิญท่านมาพักครับ บรรยากาศสบายนะครับ เงียบสงัดสงบ ท่านจะได้รับ บรรยากาศและซึมซับความรู้สึกที่อยู่ในวัง นะครับ ความสงบอย่างแท้จริง
ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม สำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จึงได้จัดกิจกรรม ฤดูกาลแห่งความสุข ชม ชิม แชะ แวะวังสวนบ้านแก้ว เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น รวมไปถึงการสร้างเสริมศักยภาพการแข่งขันทางด้านการท่องเที่ยวของวังสวนบ้านแก้วมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีให้มีความพร้อมและมีประสิทธิภาพในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป และทั้งหมดนี้ก็คือฤดูแห่งความสุข ชม ชิม แชะ แล้วมาแวะกันที่วังสวนบ้านแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีค่ะ ทีมข่าวสปริงนิวจันทบุรีรายงาน